สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan นะคะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a card ใน topic ที่ว่าอ่อยยังไงให้ได้ใจเธอค่ะ กติกานะคะมีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ Two of Cups The Emperor และอีกใบหนึ่งนะคะเป็น The Hermit ค่ะ ลูกตาลมองว่าสิ่งที่คุณควรทำนะคะ คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ ทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะ ควรให้ความเสมอภาค มี give มี take นะคะ ไม่ได้เห็นแก่ตัวรอรายรับอย่างเดียวเนาะ The Emperor ขึ้นมาค่ะ คุณจะต้องโชว์ skill ในการเป็นผู้ใหญ่ การเป็นผู้นำ และ Hermit ขึ้นมาค่ะ คุณควรแลกเปลี่ยนในความรู้ความสามารถนะคะ หรือว่าประสบการณ์ของคุณค่ะ เป็นที่ปรึกษาให้เขา เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็จะทำให้เขาสนใจในตัวคุณมากขึ้นค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่ Three of Cups ค่ะ Nine of Cups และอีกใบหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็น Ten of Wands ค่ะ คุณเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะ คุณจะต้องมีความเป็นเพื่อนนะคะ จะต้องมีเสน่ห์ขี้เล่นเป็นกันเองนะคะ แล้วก็ Ten of Wands เนี่ยยังบ่งบอกว่าคุณน่ะจะต้องตั้งใจทำงานด้วย โชว์ skill ว่าไม่ใช่แค่เล่นๆไปวันๆนะคะ มีความขี้เล่นด้วย แล้วก็มีความที่ตั้งใจทำงาน มี passion ในการงานของคุณด้วย ก็จะทำให้เขาอะสนใจในตัวคุณมากขึ้นนะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าอยู่แล้วด้วยต้องสนุกแล้วก็ตั้งใจทำงานด้วยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Three of Pentacles นะคะ Eight of Cups และใบสุดท้ายนะคะเป็นNine of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นรักระยะทางไกลนะคะ ตัวของ Three of Pentacles บ่งบอกถึงการที่คุณอาจจะต้องเที่ยวไล่เที่ยวขือนะคะ <laughs> อาจจะต้องเหมือนกับว่าตามตื้ออยู่พอสมควร แล้วก็มีความสม่ำเสมอให้กันค่ะ คุณจะต้องโชว์หน้าโชว์ face นะคะ หรือว่ามีโอกาสในการที่แบบว่าเหมือนบุกให้มากขึ้นนะคะ ตัวของ Nine of Wands นะคะ มันบ่งบอกว่าคุณจะต้อง action คุณจะต้อง active นะคะ ไม่ปล่อยให้เขาคอยนานหรือว่าไม่ให้ปล่อยให้เขาแบบลังเลสงสัยค่ะ จะทำให้เขาสนใจในตัวคุณมากขึ้น หรือว่าเห็นใจในตัวคุณมากขึ้นนะคะ ว่าคุณจริงจังกับเขาจริงๆค่ะสำหรับใครที่เลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจกดติดตามพี่ลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ